แตก แตก และแตก นี่คือเรื่องทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในเมืองคาโมนา สวัสดี ผม Masamuri Gaming ทหารรับจ้างอันแสนธรรมดาทั่วไปที่จะพาพวกคุณไปดูชีวิตประจำวันของผมกับช่วง ตัวแตก เดอะ ซีรีส์ ความสิ้นหวัง เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผมได้แตกรัวๆผม ไม่ว่าจะผมจะจัดเซตไหนๆไปก็แตกไม่หยุดครับ จนผมเนี่ยเริ่มขาดสติ เลยจัดชุดเต็มลงไปฟาร์ม เมื่อผมได้ของแดงเนี่ย ผมกลับไม่พอใจ ในของที่ผมได้ ผมจึงลงไปฟาร์ม safe ต่อ จนผมได้พาตัวเองไปเจอเหตุการณ์ที่น่าเศร้าครับผม ผมเอาชุดเต็มผมไปแตก จนกระทั่ง ของแดงที่ผมได้มาเนี่ย มันก็ไม่คุ้มค่ากับที่ผมเสียไปครับ แต่ก็ช่างมันเถอะท่านผู้ชม หลังจากที่ผมแตกมาเยอะๆเนี่ย ผมก็เริ่มที่จะเรียกว่าทำใจให้เย็นลงขึ้น แล้วก็พยายามฟาร์มเท่าที่ฟาร์มได้ผม ตรงไหนแวะได้ก็แวะ ตรงไหนที่คิดว่ามันเสี่ยงก็ไม่ไปนะครับ ผมก็ทำการไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย สามช่องกระพริบ โอ้นึกว่าของแดงใหม่ เสียดาย จากนั้นเนี่ยผมก็วิ่งไปฟาร์มที่โรงแรมนอร์ดิกนะครับ แล้วก็มันมีคนกำลังยิงกันอยู่ ผมเลยรีบไปแจมครับ ขาเน้นๆนะผมเรียบร้อย ทั้งที่บอกว่าเล่นใจเย็นๆนะ ไม่เน้นบวกเน้นฟาร์ม <laughs> สุดท้ายก็ไปยิงคนจนได้ แล้วก็เขาก็มีของทองอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ ชิ้นสองแสน จากนั้นเนี่ยผมก็วิ่งไล่ฟาร์ม safe ที่เหลืออยู่นะครับ หลังจากเกลือจาก safe มาผมก็ออกไปฟาร์มข้างนอกครับ แล้วบังเอิญบังเอิญผมได้ยินเสียงคนลุยลุยหญ้าครับผม เนี่ย ได้ยินไหมท่านผู้ชม มาแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะมีประมาณสองคนนะผมเลยไม่กล้าบวกมาก ดูเหมือนว่าเขาจะดักแล้วครับ ผมเลยเลือกที่จะอ้อมหลังเขา เพื่อนยิงเปิดแล้วผมเลยรีบตามผม เอ้าอยู่นี่นี่เอง ขาแตกไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เพื่อนเรากำลังหาอยู่ ผมเลยรีบตามไปช่วยเพื่อนครับ และแน่นอนผมแตกไปหนึ่ง เหมือนว่าจะเป็นเซตหนูนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้โอเคอยู่ หลังจากฟาร์มได้ไม่นานครับผมอยู่ๆมันก็มีเสียงปืนขึ้นมาครับ ผมเลยทำการรีบวิ่งหาที่กำบังครับผมแล้วก็รีบวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนผมแต่ว่าดูเหมือนว่าเพื่อนผมเนี่ยจะวิ่งมาไม่ทันครับ ลงไปแล้วผมเลยพยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ หลังจากที่ผมเห็นเพื่อนตายเนี่ยผมก็คิดว่าเราควรจะ หนีสิครับรออะไร <laughs> รอบนี้ผมผมมากับคุณคิดสไตรเกอร์ครับผมเป็นนักเล่นปืนประจำตี้ของผมฮะวันนี้เราเราก็มาทำ quest กันนะครับ ก็มาแวะฟาร์มมันนิดหน่อยฮะแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดครับผม
อ๋อกำจัด กำจัดกลุ่มติดอาวุธ
ผมโดนดักยิง
ห้าคน
เนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหเต็มเต็มหัว มาดูอีกครั้งครับผมเห็นไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอ็มหนึ่งศูนย์ดูอีกครั้งแบบชัดๆครับ ดูท่านผู้ชมต้นไม้ทางซ้ายมือผมไม่เห็นได้ไงวะ แม่งเห็นอีกทีนึงก็คือหน้ามืดแล้ว ปุ้ม เรียบร้อย เฮ้ย เอ็มหนึ่งศูนย์หยุดฝั่งนู้นเรามาดูมุมมองของคุณคิดสไตรเกอร์เดี๋ยวครับว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันจะเทพขนาดไหนฮะนักแม่นปืนประจำตี้ของผมเอง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับผมตี้จากโมเตลได้เปิดเครื่องสแกนและวิ่งโถมมาหาที่คุณคิดสไตรเกอร์อยู่ครับผมแล้ว ตี้ที่มาเนี่ยชุดเต็มเลยท่านผู้ชม เขียวอูหมวกเขียวอู
โอ้โห ยอมเหอะเฮียตีหนา
เจอ รอบนี้ครับผมได้คุณตู้ฟู่มาหรือตาก่อนี่ผมผู้ที่เรียกว่าเป็นนักแม่นปืนอีกหนึ่งคนนะครับผมมาเสริมกำลังในตี้ตอนนี้ผมผมเกิดตรงแถวๆท่าเรือของช่องเขาครับผมเลยวิ่ง
เดินเดินกันไปก่อนเลยก็ได้
ไปที่ ห้อง safe ของท่าเรือช่องเขาเพื่อที่จะเปิด
เดี๋ยวมันไม่ทันซีฟ
safe ก่อนนะครับ เฮ้ยมีคนเคาะ อยู่หน้านะคุณตาก่อ
ไหนโชว์หน่อย เจ็ดเคเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อล้านห้า
ไปนู่น
ในขณะที่ผมกำลังจะวิ่งออกครับผม
ตะกอนระวังนะ
ผมก็ได้ยินเสียงตี้นึงเนี่ยเขากำลังบวกกันตรงที่บ้านเหลืองบนเขาครับผม
ขึ้น
ก็เลยกะว่าจะไปแจม แล้วก็โดนเขายิงสวนมานัดหนึ่งเจ็บมากครับผม ก็เลยพยายามดันแบบช้าๆไป
ระวังนะมันน่าจะถ่ายถอยไปดัก
ตอนนี้ก็กำลังหาตัวศัตรูอยู่ครับผม ไม่มีคนตาย หมวกขาวด้วย
บอด
หมวกขาวหมวกขาวหมวกขาว
ออกหมวกขาว
ผมคิดมาปืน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 
มึงดูหน่อยดิมันขึ้นมา
เออเดี๋ยวกูเข้ามาอุ้ยศพเต็มเลยว่ะข้างบน มาแล้วนะมาแล้วนะฟัง ตะกร้อโอ้ยเจแน่นอนเลยอย่างงี้ อือหือ
เอ้เจเหรอ
เจดิถ้าเดียวอย่างเงี้ย คิดระเบิดมา ถอยก่อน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 เลย เอ เจ เอ เจ อย่างที่รู้ว่าศัตรู
เฮ้ยมันมาแล้วน่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมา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 บอดยิงไล่
เนี่ยใช้ปืนทนาย เอสเจที่แรงมากๆ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าศัตรูมีคนก็เลยกะว่าจะมาดักหน้าเขาผมกันเขาจะวิ่งออก
มาแล้ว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  มาแล้วไปดักยิงนั้นดักยิง
โอเคโอเคโอเค
มันไม่โยกนะมันอยู่จุดเดิม
โอเค อันนี้แล้วอันนี้แล้ว อื้อหือยิงลมคมกำแพงโชว์ไปดอกหนึ่งครับ
มันอยู่หลังบ้านแบงค์มันเล็งกู
โอเคโอเคดูดูดู ผมก็พยายามไล่ต้อนเขาไปครับผม
อุ๊ย
เรียบร้อยครับผมตายเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการยืนโค้ไปเพื่อนนะครับ
โอ้ดีเสิร์ตทองจะด้วยสิ
อืม อ๋อแสดงว่ามันตัวเดียวกันเพราะมันมีปืนสองกระบอกที่ที่มันยิงกูกับตะก่อ
ทีศูนย์สามยิงยิงมึงอะ
อืม เพราะตอนแรกมันใช้มันมันใช้ปืนกูยิงกู
กับแม็กเดียว
พอจัดการศัตรูได้ครับผมเคลียร์ของศัตรูเสร็จผมก็ทำการวิ่งขึ้นไปกู้ศพเพื่อนให้ครับผม ก็พยายามกู้เท่าที่กู้ได้นะครับ หลังจากกู้เสร็จเนี่ยผมก็ทำการวิ่งออกแมปทันทีครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปตัวแตก เดอะซีรี่ส์ อี พี ที่สองนะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย ชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม